โอ้โหตายแล้วไม่มีไลฟ์สดให้ดูเลยนะ
วันนี้ไม่มีไลฟ์สดด้วย
ใช่ไม่มีไลฟ์สดเราก็ไม่รู้ไงลิเกถึงไหนแล้ว
อ่าฮะ
ปั่นป่วนไปหมดในลำไส้กันน่ะ ไม่หิวไม่อยากอะไรเลยชีวิต หนูในชีวิตหนูต้องทำบุญซะแล้วแหละนะ เปิดกิจการมีโรงแรมอยู่ที่โคราช
อ่าฮะ
มีอยู่4 ชั้น
อือฮึ
ชั้น 1จนถึงชั้น 2น้ำไหล มีไม่ไหลอยู่ห้องเดียวคือห้องเจ้าของมันเลยนะ
แล้วเผอิญวันนั้นเราเข้าห้องน้ำอยู่พอดี
ก็นั่งรอรอบมันน่ะ เสร็จแล้วก็ลุกไม่ได้
เพราะอะไร
น้ำไม่ไหล ชีวิต คนอื่นเสียบไดร์เป่าผม
อ่าฮะ
ไฟไม่ดับ
ไม่ดับ
พอนุ่นเสียบไดร์เท่านั้นแหละ ไฟดับแม่งทั้งโรงละครเลย ชีวิตขอบใจนะกวีนุชที่เธอเข้าใจฉัน ใจมากนี่เธอต้องลดความอ้วนสักหน่อยหนึ่งเลยนะ มารอบนี้เธอตู้ตะไปเยอะเลย ใจ จะไปหาแฟนก่อนรู้สึกว่าเฟ้งฟ้า รู้สึกฟิ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย แฟนหนูมันก็เฟ้งฟ้าเหมือนกัน นี่เหนื่อยหรอกหลอกลอยลงไปฆ่าในวัดโคก วัดหนองมะค่าโคกเจริญหรือเปล่าวะ จริงไหม หนูก็ว่าอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวอันนี้จังหวัดเดียวกันแต่มีชื่อวัดสองชื่อใช่ไหม งั้นเราเปลี่ยนชื่อวัดที่เราไปผิดดีกว่าไหมเราจะได้จำไม่พลาด
เออว่ะ เราเปลี่ยนชื่อไม่เปลี่ยนตรงนู้นนะเขาไม่รับรู้
วัดนี้ตั้งชื่อเดิมก็คือหนองมะค่า
ใช่
แล้ววัดนี้ตั้งชื่ออะไรดี
มาฆ่าน้อง เนี่ยแตกต่างกันไปเลย มาฆ่าน้องวันเนี้ย เปลี่ยนไปเลยจะได้ไม่เหมือนกันโอเคนะเดี๋ยวหนูไปหาแฟนก่อนนะเพราะว่า หนูรู้สึกว่าหนูจะต้องชวนแฟนหนูไปทำบุญ มางานก็หลงทางนี่ครั้งแรกเลยเนี่ย เสียระบบหมดอยู่บ้านบารมีนะ ชีวิต ทำดีมาได้ตั้งนานวันเดียวมางานเท่านั้นนะเสียระบบหมด อีคนน้อยเนี่ยคนน้อยเนี่ย
เป็นยังไง
ก็มันนำทางเราจะจบไปไหนไม่ต้องนำเลย
ต่อไปนี้เรานำเองเลย
นำเอง เดี๋ยวนำเองกูก็พาเข้าไปผิดอยู่ดี พอแล้วไปหาแฟนดีกว่า
เดี๋ยว
ว่าชีวิตจะให้เจออะไรอีกมันจะเนี่ย
จะไปก็ไปได้
ไปได้ทั้งนั้นแหละ จะไปผิดไปถูกก็ไปได้ทั้งนั้นแหละ
จะไปก็ไปได้ แต่ต้องไปแบบไม่ธรรมดา
แอบรักเธอมาตลอดแต่เธอไปกอดกับใครเขาฉันตามติดเธอไม่เอาไม่รู้จะเอายังไงโอ้มันก็เหมือนจะดีเพราะว่าบางทีมันมีใจ แต่ว่า
หมุนตัวหน่อย
เธอก็ไม่ใยดีแอบรักเธอมาตลอดแต่เธอไปกอดกับใครเขา
ใจเย็น ไม่ดึงไม่ดึง
ฉันตามติดเธอไม่เอาไม่รู้
ไม่ดึงไม่ดึง หยุดหยุด
เอาปิดทำไมเพลงกำลังเพราะเลย
นี่อะไรเนี่ย
เพลงแอบรักไง
ที่นางเอกมันปัญญาอ่อนใช่ไหมอย่างเงี้ย
ไม่ใช่นางเอกเขาจะสวยเอางี้ผมมีเพลงแอบรักเป็นของตัวเองงั้นคุณก็มีเพลงอีกแอบหนึ่งเป็นของตัวเอง
ใช่น่ารักมากเลยทุกคน น่ารักสุด
ให้กูไปแอบไหนอีกแล้วเว้ย
คู่แข่งแอบรัก
อันนี้
แอบหลง
จบกันชีวิตไม่ต้องมาคุยกัน